จะทำผัดไก่ เริ่ม นี่ไก่สดจากฟาร์มนะครับสดแท้ๆเลยนะ นี่พริกพริกปลอดสารพิษครับจากสวนที่จังหวัดอำเภอพิชัยอันนี้ก็หอมแล้วก็พริกกระเทียมครบ ใส่กระเทียมก่อนกระเทียมปลอดสารพิษ ความหอมตรงนี้ครับ ไก่เริ่มจะสุกนะครับกลิ่นหอมของกระเทียม เริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่เป็นพริกจากสวนนะครับพริกอินทรีย์นะครับ เราก็ใส่เลยล้างเรียบร้อยแล้ว น้ำปลาโบราณตาเด็ดดวงนะครับซึ่งได้เราได้ทำวิจัยมาครับ ใส่นิดเดียวนะกลิ่นหอมของน้ำปลา แดงก่อน เพื่อสีสันสวยงาม